ถ้าเธออ่านเองเธอจะมีแต่ inner voice ก็คือเสียงในหัว อยู่ในความก้องกังวานของเสียงตัวเองโดยที่ไม่เคยรู้ว่าถ้าเราได้เสียงอีกคนหนึ่งอันทรงพลังอ่ะมันจะดูดซับเข้าไปในตัวเธอได้ดีกว่า
อยู่ในความก้องกังวานของเสียงตัวเองโดยที่ไม่เคยรู้
การเรียนคอร์สนี้ outer voice จากครูเนี่ยจะช่วยทำให้เธอเนี่ยมีปัญญาอย่างมั่นคงขึ้น รวดเร็วขึ้นมีชั้นเชิงมากขึ้นจากการทิ่มไทย TGAT สองการทิ่มเนี่ยหมายถึงของแหลมคือความแหลมและเฉียบคมของปัญญาเรา ที่จะไปทิ่มการทำข้อสอบไทย TGAT สองสิ่งที่ออกมาคือสายโลหิตแห่งคะแนน ครูจะทำการสรุปและประมวลเทคนิควิธีคิดต่างๆว่าในโลกของการออกข้อสอบเรื่องนั้นเนี่ยมันจะออกเรื่องอะไรได้บ้าง และครูจะนำตัวอย่างข้อสอบมาให้ฝึกหัดให้พอเข้าใจหลักคิดว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ เพื่อให้เธอไปต่อยอดฝึกด้วยตัวเองต่อคอร์สเนี้ยเกิดมาควบคู่กับการให้เธออ่านเอง การเรียนกับครูจะช่วยให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นอย่างมากเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอ่านเองแล้วก็งงๆจับต้นชนปลายไม่ถูกนะเรียนพิเศษมาแล้วก็ยังงงอยู่ดีว่าอ๋อตกลงแล้วคืออะไรครูบอกเลยจะทำให้เธอเป๊ะขึ้นมาก ทุกครั้งที่ครูสอนนั้นครูจะมีกลยุทธ์ในการเอาชนะอยู่เสมอ และสำหรับคอร์สนี้นั้นเนี่ยเทคนิคพิเศษเฉพาะตัวของครูป๊อปที่ดีไซน์ขึ้นมาก็คือเทคนิคที่ หนึ่ง ชื่อว่าทิมไทย Tactics เทคนิคที่ สอง ชื่อว่าสุดลิ่มทิมเทคนิคที่ สาม ชื่อว่าลับลิ่มทิมเทคนิคสี่ชื่อว่าปิดประตูทิมเทคนิคที่ สอง สาม สี่ ไปใช้กับ สี่ ก้อนเนื้อหาที่อยู่ข้างในไทย TGAT สองอยากรู้ว่าคืออะไรคุณต้องเรียนแล้วล่ะดังนั้นอย่ามัวแต่ดูเบาว่าไทยง่ายๆ อ่านเองได้ เพราะความง่ายต้องเกิดขึ้นจากความยากมาก่อน และครูเชื่อว่า outer voice ดังกว่า inner voice ทิมไทย TGAT สองก็จะช่วยทิมคะแนนรวมออกมาอย่างพรั่งพรู จนติดมหาวิทยาลัยในฝัน ดังนั้นห้ามพลาดกับทิมไทย TGAT สอง